ไม่ได้ส่งเสียอย่าเสือกสงสัยไง
เอาแล้ว
โอเคครับคือลือ
ประยุทธ์
เล่นซิมนะ
ประหยัดเจอประยุทธ์อีก
เล่นซิมนั่นเหรอ
ใช้ดูชื่อฝั่งนู้นเนี่ย
ทำไมทำไม ยุทธะ
อ้าวใครจะเป็นตัวจริง
ไม่มีตัวจริงพวกเราชื่อประหยัด
อ๋อ
บอกเลยเราชื่อประหยัดนะ เออยุทธเราประหยัดเลยนะ หวายแท้ๆ
ดีเพื่อนหยัด
ชื่อใจโอ้
โอ้ โอ
มึงอย่าเอาชื่อ้เขาไปขโมยชื่อเขาดิแล้วมึงจะเจ็บมึงก็เจ็บไปเลย
มันจอจานเหมือนกันแล้วก็ยืมมาใช้นิดนึง
ไม่ได้มึงถือไม่ได้ยืมไม่ได้
อ๋อโอเค
โอเคด้วยนะ
โอ้โหโหเฮียอะไรคำเลิฟ
เอ้ยใจเย็น
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งรอหาคนลงอยู่นะกูว่า
<laughs>
ไม่ทันแล้วไอ้ไอ้ไก่สัตว์ ตัวแดกพ่อมึงไงเหี้ย
เมื่อไร
จะคำ
<laughs> มึงจะร้องเพลงทำไม
ไอ้สัตว์กลัวเงียบ อ๋อทีมเราไม่มี healer นี่หว่าลืมไป
ฮะไม่มี healer เหรอ
ไม่มีเลยเหลือเหี้ยเลย
ไอ้เกนจินี่แม่งก็ไอ้เหี้ย warp ไป warp มามึงให้ไอ้สัตว์นั่นรับกระแสนไม่ใช่มันไวไงมันไวเหมือนลิงไงพี่
จะจีว่าพอได้
มันเป็นนินจาก็ต้องไวเหมือนนินจาดิวะ
อ๋อ
นี่ไงสัตว์โดนกูไปเดี๋ยวเข้าหัวด้วยเป็นไง
เออมันไวเหมือนลิงได้ไงวะ
โอ้ยโดนเข้าหัวเลย
สวัสดีครับเลยสวัสดีคุณโจโกะสวัสดีคุณการ์ดแมนเลยครับผม คุณการ์ดแมนเล่นเกมอยู่นะฮะ
ได้สุดท้าย
มาจริงหรือเปล่าวะ
เขา stream เกมอยู่
โจโกะไม่มา
พี่จีนเหม็น stream เลย
เดี๋ยว
อาจจะป่วยเปล่า อากาศเย็นอะไรอย่างงี้
ยังกลางวันอยู่เลย
เฮ้ยเยอะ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 เกินไป it's too many
โอ้ใครปิดกำแพงวะไอ้เหี้ยโยนระเบิดเข้าไป
ปอนนะเด ปอนเล่นเหมยไง
กูหรือ
ไม่ใช่
ไม่รู้ตัวหรือ คนเราควรจะรู้ตัวว่าเราเล่นตัวอะไรอยู่นะครับเมื่อไหร่มาวะโอวัต2แต่รอไม่ไหวแล้ว
อีก4 ปี
<laughs> ยังไม่ไหวแล้วนะ
ออกเร็วออกเร็ว
ออกแล้วจ้ะ healer อยู่ตรงไหนเอ่ย Healer อยู่นะมีวะ
ไม่มี
ไม่มี healer อย่างนั้น
กูบอกตั้งแต่แรกว่าไม่มีกูคิดว่ากูพูดเล่นแต่ว่าไอ้สัตว์
<laughs> บอกตั้งแต่แรกแล้วเด็กกูก็นึกว่ามี กูก็ไม่เอะใจไง
เอาบ๊อบไปแล้ว
เอาไอ้บ๊อบหลับนะตื่นก่อนนะ
ยิงโล่มันสิยิงโล่มัน มาแล้วโล่ใหญ่มาแล้ว
เอาแล้วพีทแล้วพีทแล้ว พีทโดนดูดเหรอวะน่าเฮียทำไมไม่เห็นน้ำแข็งเลย
มีรู้ไง
โดนเพียบ บอกเลยว่าโดนเพียบเออ
ชิบหายแล้ว
ใครกรีดใครกรีด
โอ้มึงละลายคนเดียวขอให้เจริญเจริญนะพ่อหนุ่ม
ไม่ตายว่ะคุณผู้ชม เละเทะเลยกู
โอ้โห
วายวะ
แล้วก็รวบคนเดียวอันนี้ก็ละลายคนเดียว
เอ้ยกูละลายตรงทางเข้าไงไม่ work เหรอ
ก็ work แต่มันไม่เข้ามาไง
มันไม่ยืนตรงที่
ไม่มี healer อย่างนั้นเลย
มึงเห็นมีไหม
ไม่รู้
ป้าเป็นเคโรโลลูก
<laughs>
ป้าจะไปเยอะไปโอปอง
ป้าคอสเพย์เดี๋ยวป้า กลายพันธุ์
อย่างคนอื่นเขาเล่าน่ากลัวหมดเลยนะเว้ยพี่แน็ก
ขวาบนมีจังกับเกนงินะครับผม
โอ้ยเกนจิโลมาก
เกนงิครึ่งหลอดได้
ไม่ได้
ไอ้จังก็อยู่ตรงนี้จังมาซ้ายบนนะครับผมเกนงิกำลังกระโดดไล่ตามกู
เอาใครหลับวะน่ะ โอ้โหแม่งบวกไอสัตว์ไรฮาร์ดเฮียนี่
เรามีลูซิโอเป็นแอร์เฟียนะฮะ
เข้าว่ะแม่งเข้าว่ะ
มันไม่เหิมเกิมขนาดนั้นหรอก
นั่นไงเรียบร้อย
เขาเรียกว่าคนไข่อ่อย
อุ้ยเฮียทำไมโดนวะ
ไฟในโฮนน่าจะมาจากซ้ายบน
ข้างบนข้างบน
ใช่ อาณาให้หน่อยอาณาอยู่ไหนเอ่ย
โอ้โหเฮียแล้วก็ลอยมาตาย
อาณาไม่เสียเหรอ นานี่ I'm gonna pick up the pieces build like a house
กลัวเปล่ากลัวเขาเปล่า
โอ้ใครตามไปเย็ด70,000ไมล์วะไอ้สัส
สวัสดีครับ
เฝ้าศพด้วยสัตว์กูลิงเฝ้าศพเอาเลย
ใครเข้าไปบวกตรงนั้นวะเฮีย
ไอ้ลิงอ่ะ
โอ้ยกำลังเอ้ยเยี่ยเดียว
โอ้ยเฮีย
<laughs> ไอ้มันชุบใครเอ่ย มันมีแมกกรีด้วยนะแมกกรี
มีแมกกาลีออนไลน์
มากรีดหู
โอ้โหแม่งยัดตรงนั้นเลยเหรอ
ใครเอาบ๊อบไปยิงวะนั่นน่ะเออมันกือไปเนี่ยสวยงาม ไม่ต้องทำแล้วมั้งนั่งอยู่บ้านเดี๋ยวกูว่า
เอ้าเหงาดิ
ซิกมาซิกมาซิกมา
เพราะกูนั่งอยู่บ้าน work สุด
ก็แค่นิดเดียว
ฮิวแน็กกี้ก่อนฮิวแน็กกี้ก่อน
อยู่ทำไมกูเลือดเต็มกูเพิ่งเกิดเลยชัด
เออเปิด map ไว้จะได้รู้ว่ามันมาทางไหน
แหมนั่งสบายเลยนะอีดอก
ใครมีอันตีบ้างโอ้โหมีเยอะสบายแล้วนาทีเดียว
มาข้างบนแล้วเกนจิมาแล้ว
วันนี้แล้ววันนี้แล้ววันนี้แล้ววันนี้เกจิแล้วเออไปกินได้ไปก่อน
ห่างแค่เพลงเอื้อม
เกจิฆ่ากูเกจิฆ่ากู
มือ
โอ้โหใครลากออกไปเย็ด 70,000 มาอีกแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ทำไมมึงทำไมเฮ้ยมึงทำไมมึงทำไมมึงจะไปไหนมึงจะไปไหน
พี่ก๊อฟฆ่ามันเลยพี่ก๊อฟฆ่ามัน
มึงออกจาก point กูไป
ครับ
สวัสดีครับ
มันมีตัวอยู่ใน point หนึ่งตัว
ลงไปก่อนนะ
ยกไข่อ่ะ
เฮ้ยกูแล้วกูแล้วกูแล้ว
ตายแล้วเหรอครับเมอร์ซี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ อันติเล่นเลยปะล่ะ
ใจเย็นใจเย็น
9 วิไม่มีใครมาหรอกเอามา
มาแล้วมาแล้ว
<laughs> เอาร้อนร้อนร้อน
เอาร้อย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 หนุนหนุนจะหนุน
เจอเตะ
จะหนุนจะเตะ <laughs> นี่วันนั้นอยู่ดีก็พูดออกมา
เออเกมมันต้องลื่นงี้ดิวะ
เพราะฉันคือทีมที่รอเธอ
ไม่ใช่
จังหวะนี้แน่นอน
ไหนเห็นภาพอะไรมั่งโอ้โหต้องเอาแล้วมั่งโอ้โหถ้าเห็นภาพขนาดนี้
โอ้โหเต็มหน้า
ยิงมัน ยิงหัวมันเออเอ้ามันไม่ตายนี่หว่า